สวัสดีครับ ผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ นี่ก็มาแนะนำ basic เดินทางมาปายนะครับ ผมเคยลงคลิปเรื่องเส้นทางขับรถมาปายแล้วนะครับ ว่าให้เห็นสภาพถนนว่ามัน มีการวกวนอย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่ายังไงเส้นปายเนี่ย ก็เป็นเส้นที่ผมว่าก็ยังโอเคอยู่นะ ก็เดี๋ยวนี้เขาขยายถนนละ แต่ว่า ก็คนขับก็ควรจะมีประสบการณ์ในการขับรถทางภูเขามาด้วยนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่าสองข้างทางเนี่ยก็จะมี รีสอร์ทมีที่พักหลายแห่งนั้นเราเราต้องเช็คให้ดีนะครับว่าเราพักแถวไหนนะครับรีสอร์ทของเราอยู่ตรงไหน เพราะบางหลายรีสอร์ทเนี่ยเขาอยู่นอกเมืองปายนะครับ บางรีสอร์ทอยู่แถวสะพานญี่ปุ่น บางรีสอร์ทอยู่ ไปทางอีกด้านหนึ่งของเมืองปาย อันนี้ต้องเช็คให้ดีว่ารีสอร์ทที่เราไปจองมาหรืออะไรเงี้ยเราพักที่ไหนกันแน่นะครับอันนี้กำลังใกล้เข้าถึงตัวเมืองปายแล้วครับ ตรงนี้เนี่ยแถวเนี้ยสมัยเมื่อก่อนเนี่ย นะครับ เคยมีป้ายนะครับ ผมจำได้ผมมาสมัยนู้นนะครับ บอกว่าถ้าเกิดใคร ปั่นจักรยานมาถึงเมืองปายเนี่ยให้มารับประกาศนียบัตรได้จากนายอำเภออ่านี่ ตอนนี้ตอนหลังผมไม่เห็นป้ายนี้แล้วครับ แล้วเราขับขับมาเนี่ยก็จะมาเห็นแยกตรงนี้นะครับเนี่ยครับเลี้ยวซ้ายไปก็จะเข้าตัวเมืองด้านนู้นก็เข้าได้เหมือนกันครับ แต่ว่าทางขวาตรงเมื่อกี้ถ้าตรงไปเมื่อกี้ทางขวาก็จะมี มีปั๊มน้ำมันอยู่แห่งหนึ่งนะครับ ที่ รู้สึกน่าจะเป็นแห่งเดียวกับที่เคย สร้างตำนานว่าคนกรุงเทพเขาไป มีเรื่องกันแย่งกันแย่งกันเติมน้ำมันนะครับเพราะคนมาเยอะมากในเมื่อสักประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเมืองนะครับ เป็นตัวเมืองแล้วก็มีบ้านเรือนผู้คนคือปายเนี่ยต้องเข้าใจว่ามีส่วนที่เป็นตัวเมืองนะครับ ตัวอำเภอ แล้วก็ส่วนที่ติดริมน้ำที่เป็นรีสอร์ทเป็นที่พักนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยวเข้าถนนที่เป็นถนนคนเดินนะครับ เป็นถนนเส้นหลักของเมืองปาย ที่ที่นักท่องเที่ยวเข้าไปกันนะฮะ ไอ้ตรงถนนเส้นนั้นเนี่ยก็ให้สังเกตว่า ถ้า ไปเดินแล้วเจอ อ่า ร้าน All About Coffee All About Coffee นะครับ แล้วก็ร้านมิตรไทยเนี่ยอันนั้นใช่แน่ๆคือเส้นหลักนะฮะ เป็นเส้นที่นักเที่ยวไปช้อปปิ้งกันไปอะไรเงี้ยกันครับ ครับรถก็ยังมุ่งหน้าเข้าอยู่ตัวในตัวเมืองปายนะครับอันนี้ก็เป็นถนนเส้นหลักนะครับแต่นี้ย่านเป็นย่านตัวเมืองย่านจับจ่ายซื้อขาย ย่านธุรกิจนะฮะ เดี๋ยวรถเราก็จะวิ่งตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปถึง จุดสี่แยกนะฮะไม่ใช่แยกนี้นะครับอีกไปอีกครับแล้ว แล้วมันก็จะพอเลี้ยวขวาไปก็ก็จะเข้าถึงไอ้เส้นหลักที่ว่านะครับ นั้นเนี่ยถ้าเกิดใครชอบ อ่า บรรยากาศที่คึกคักนะครับเจอผู้คนมีฝรั่งมีจีนมีอะไรเงี้ยก็ ก็อยู่พยายามอยู่ย่านกลางเมืองแต่ชอบความสงบเนี่ย อ่าหรือขี้เกียจหาที่จอดรถก็ต้องไปอยู่ย่านนอกเมือง อันนี้ก็เลือกเอานะตามความสะดวกครับ เนี่ยครับเรากำลังจะถึงแยกข้างหน้าเนี่ยครับจะเป็น แยกที่ เลี้ยวขวาก็จะไปเข้าถนน คนเดินนะครับเนี่ยนี่สังเกตร้านน้องเบียร์เนี่ยร้านนี้เป็นร้านเก่านะครับ ผมเคยมาทานในสมัยปายยังไม่ดังนะฮะ พวกแกงฮังเลพวกอาหารเหนือเดี๋ยวนี้ ตอนหลังคนมันเยอะมากเลยคิวมันเยอะผมก็เลยไม่ได้แวะทานหลายปีแล้วไม่รู้รสชาติจะเหมือนเดิมป่ะ ครับเนี่ยถนนเส้นนี้นะครับคือเส้นหลักตรงไปเรื่อยๆจะเจอ สถานีรถปายนะครับ เลยแบงก์ออมสินไปหน่อยนะฮะ ตรงนี้ครับทางขวานี่ร้านมิตรไทยนะครับซ้ายมือเนี่ยเห็นเส้นเนี่ยเนี่ยครับอันนี้คือร้านออลบาร์คอฟฟี่เนี่ยครับใจกลางของ เมืองปายนะครับตรงไปก็เป็นแม่น้ำปายครับแล้วก็มีพวกรีสอร์ทเกสต์เฮาส์ที่พักต่างๆมากมายอยู่ในละแวกนี้ครับผม ครับ